สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป้อยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ เป้มาเรียนระยะสั้นที่นี่ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นปลายฤดูร้อนต้นฤดูใบไม้ผลิอากาศกำลังดีมากๆเลยค่ะ และคลิปนี้ค่ะเป้จะพาไปตะลุยทานอาหารวีแกนที่ลอนดอนนะคะ ทั้งร้านที่ดังๆ แล้วก็ร้าน hidden gem ต่างๆด้วยค่ะ แล้วพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
หนึ่ง สอง สามV Browns ตั้งอยู่ในย่านเมแฟร์สามารถนั่ง Underground มาลงที่ Bond Street Station แล้วเดินประมาณ สาม นาที ร้านนี้ก่อตั้งโดยเชฟมิชลินวีแกน activist ชื่อดังอเล็กซิสโกเตียซึ่งเขามีร้านอาหารอีกร้านอยู่แถวไชน่าทาวน์ชื่อว่าโกเตียโซโห ร้านนี้ดังเรื่องวีแกนซูชิ ในเมนูจะให้เลือกทั้งซูชิเป็นคำหรือจะเป็น bowl เป้ตัดสินใจไม่ได้ค่ะอยากทานหลายอย่างมาก
The omakase.
เลยจัดโอมากาเสะซูชิไปเลย ได้ซูชิมา แปด แบบ เป้ว่าเขาดีไซน์รสชาติและแต่งออกมาได้น่าสนใจดีค่ะ เป้ชอบตัวโตเกียว รสชาติเข้มข้นอร่อยมาก จะประกอบไปด้วยมิโซะ aubergine oyster mushroom confit tomato รวมๆคืออาหารใช้ได้เลยค่ะ แต่ข้าวแอบแฉะไปนิดนึง ร้านอาหารบรรยากาศร่มรื่น พนักงาน nice มาก มาเหมือนได้ทานอาหารและเสพงานศิลปะที่สวยงามไปด้วย ฟินมากเลยค่ะ เป้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์การกินที่พิเศษเลย Club Mexicana ตั้งอยู่ที่ Kingly Court ในย่านโซโห สามารถนั่ง Underground มาลงได้ที่ Oxford Circus แล้วเดินประมาณ หก นาทีค่ะ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเม็กซิกันวีแกนสตรีทฟู้ดไม่ว่าจะเป็นนาโชเบอริโตหรือว่าเป็นแบบ bowl แล้วก็ทาโก้ค่ะ ที่ร้านเนี่ยค่ะจะมีที่นั่งแบบ indoor แล้วก็ outdoor บรรยากาศชิลมาก ๆ เลย เมนูดังคือบาร์บีคิว short rib burrito ที่ใช้jackfruit และ wheat gluten มาปรุงแทนเนื้อ
เป้สั่งไป สอง อย่างนะคะ คือสั่งเป็นเบอริโต้ไปเขามีอยู่ สี่ รสชาติ จะมีไส้ Buffalo Chicken Short Rib Barbecue นะคะ แล้วก็จะเป็นชีสเบอร์เกอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชาวาม่าก็คือเป็น vital wheat gluten ที่เขาเอาไป marinate คล้ายๆ jerk chicken อะไรอารมณ์นั้นน่ะ แต่ว่าที่เป้สั่งไปก็คือ short rib แล้วก็ลองสั่งตัว taco shell อันเล็กมาลองค่ะ ที่มันจะเป็นไส้เห็ดไอตัวเบอริโต้ค่ะเขามีoption ให้เลือกระหว่างว่าจะเอาเป็น bowl หรือว่าจะเอาเป็นแป้งตอร์ติล่าห่อเข้ามา ก็คือราคาเท่ากันเป้ก็เลยสั่งเป็นแป้ง wrap ห่อเข้ามาแทน ที่โต๊ะนะคะก็จะมีซอสให้ Thank you Thank you so much ทีนี้นะคะ mushroom taco มาแล้วหอมมากเลย โอเค ก่อนที่จะกินนะที่โต๊ะมีซาลซ่าให้ด้วยหนึ่งขวด แล้วก็น้ำยาล้างมือ ว้าว thank you อ่า that's it for now thank you ทาโก้ที่สั่งมาเป็นไส้เห็ดเขาบอกว่าเผ็ด แต่ต้องลองดูว่าเผ็ดแค่ไหน แล้วก็จะมีตัวนี้ที่สั่งมาเป็นตัวบาร์บีคิว short rib นะคะ ข้างในไม่มั่นใจว่าใช้อะไรแต่ไม่คิดว่าเป็นเห็ดนะ เดี๋ยวเราลองชิมก็คือค่อนข้างจุยซี่มากเลยเนี่ยอันเนี้ย ไปค่ะลุย เค็มแบบกำลังดีเลย แต่ว่าอมน้ำมันไปหน่อย ไหนลองยกขึ้นมากินดิ ข้างในมันมีซอสแบบ buffalo อ่ะ flavorful มากเลยอ่ะ ทั้งเปรี้ยวที่อยู่ข้างในกับความเผ็ดอ่ะ มันดีมากเลยบริโต้ อืม อร่อยมาก คือมันมีแบบความเหนียว ร้านนี้ดีมาก ต้องมา มาลอนดอนต้องมากินร้านนี้ ไม่เป็นวีแกนก็ต้องมาบอกเลยว่าอร่อยมาก
รสชาติ smoky เนื้อสัมผัสคล้ายเนื้อสัตว์จริงๆ กินคู่กับ chili sauce เข้ากันมากๆเลยค่ะ เป้เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้เบอริโตอยู่แล้ว และรู้สึกว่าที่เนี่ยค่ะเป็นเบอริโตที่จัดจ้านและอร่อยที่สุดที่เคยลองมาเลย Madrid Soho เป็นหนึ่งในร้านอาหารวีแกนที่เก่าแก่ร้านหนึ่งในลอนดอนเลย เมื่อก่อนเขาเคยเป็น vegetarian แต่เปลี่ยนมาเป็น plant-based ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ค่ะมี สี่ สาขา ส่วนร้านที่เป้มาเนี่ยจะอยู่ใจกลางโซโหเลย สามารถนั่ง Underground มาลงได้ที่ Oxford Circus แล้วเดินมาอีก แปด นาทีก็จะถึงร้านค่ะ ร้านนี้นี่เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด และกลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหาร plant-based ที่ใครๆก็ต้องมาเยือน เมนูจะเป็นแนว International Fusion ที่ผสมผสานหลายวัฒนธรรม เช่น เคอรี่ เบอร์เกอร์ สลัด และก็เมนู seasonal ที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ร้านนี้นี่อยู่คู่กับคนอังกฤษมานานค่ะ แสดงว่าเขาต้องมีดีจริงๆ ครั้งนี้มากับเพื่อนหลายคนค่ะ แต่ได้โต๊ะชั้น สาม เป้สั่ง green tofu queen salad รสชาติใช้ได้เลย dressing มีความ creamy จากอะโวคาโด เต้าหู้ในจานแอบน้อยไปนิดนึง แต่ผักหลากหลายอยู่ค่ะ ส่วนตัวคิดว่าราคาแอบแรงไปนิดนึงสำหรับ portion สลัดค่ะ บรรยากาศในร้านอบอุ่นดีค่ะ แต่จะเสียงดังหน่อย ใครชอบอาหารแนวฟิวชั่น feel ร้านกึ่งบาร์ต้องมาลองนะคะ ถัดมากับ B Bagel เป็นร้านเบเกิลที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งเลยในลอนดอน เขามีทั้งหมด เจ็ด สาขา ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางโซโหเลยค่ะ จุดเด่นคือเขาเสิร์ฟเป็นเบเกิลแซนด์วิช ซึ่งสำหรับเป้เนี่ยมันค่อนข้างได้ feel ว่า healthy กว่าการกินแฮมเบอร์เกอร์ เบเกิลเขามีทั้งหมด เจ็ด แบบด้วยกัน ซึ่งเราสามารถเอามา match กับไส้ที่เราต้องการ อย่างที่ร้านเนี่ยจะมีเมนู plant based ให้เลือก สาม ตัว วันนี้เป้เลือกเป็น Louisiana Tofu Bagel เพราะเห็นเป็นตัวใหม่ค่ะ รสชาติโอเคนะ แต่เป้ว่าเบเกิลมันแอบกัดยากไปนิดนึง พอมาเป็นแซนด์วิช แล้วก็สั่งตัวช็อกโกแลตเบเกิลกลับบ้าน หวานกำลังดี เนื้อขนมปังเหนียวนุ่มอร่อยดีค่ะ ร้านนี้เขาเคลมว่าอบสดใหม่ทุกวัน ใครสายเบเกิล สายอาหารเช้า หรือว่าคนที่รักขนมปังต้องมาลองให้ได้ค่ะ โกเวนดาเป็นร้านอาหารที่มีความพิเศษตรงที่เชื่อมโยงกับวัดแฮกฤษณะ ซึ่งเป็นขบวนการทางศาสนาฮินดูที่นับถือพระกฤษณะ ร้านนี้จึงเปิดในรูปแบบ Vegetarian Restaurant ร้านนี้ตั้งอยู่ใจกลางโซโหสแควร์ค่ะ ไม่ไกลจาก Tottenham Court Road Station เขาเสิร์ฟอาหารสไตล์อินเดียนแบบ Simple Home Cook อย่างเคอรี่ ดาว ซโมซา และก็ข้าวบาสมาติ จุดเด่นคือรสชาติอร่อยราคาไม่แรง เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการชุดไหน อันนี้เป้เลือกเป็น The Large ค่ะ ได้อาหารมา หก อย่าง พร้อมขนมปังแล้วก็แป้งทอดกรอบ เป้ค่อนข้างชอบบรรยากาศที่นี่ เรียบง่าย ได้ feel แบบ cafeteria ทำให้รู้สึกเหมือนว่าทุกคนที่มาที่นี่โฟกัสกับการทานอาหารตรงหน้าจริงๆ ข้ามถนนเดินมาอีก สองร้อยแปดสิบ เมตร ก็จะถึง Cross Town ร้านนี้เขามีหลายสาขาในลอนดอน เป็นที่รู้จักในฐานะร้านโดนัท แต่ไม่ธรรมดาแค่นั้นนะคะ เพราะโดนัทเขาเนี่ยใช้แป้ง sourdough ด้วย และมี vegan option เยอะมาก
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิล peanut butter biscotti tonka vanilla bean glaze แล้วก็ seasonal special อีกหลายตัว เป้สั่ง cinnamon scroll มาลองค่ะ
โอเค
เขาแนะนำว่าเป็นตัว best selling เลย
อ่า what is this? นี่นะคะ สั่งมาแล้วชื่อ Cinnamon Scroll นะคะ ก็คือความ special ของโดนัทที่เนี่ยก็คือว่ามันมีตัว sourdough starter อยู่ข้างในด้วย แล้วก็ข้างบนจะราดเป็น glaze แล้วก็เขาเขียนว่าเป็น tonka vanilla glaze tonka เป็น bean ประเภทหนึ่งที่มีกลิ่นคล้ายๆ vanilla bean แต่ว่าจะมีความเข้มข้นกว่าค่ะ เดี๋ยวเราต้องลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง อร่อยนะ มีความเป็นกึ่งขนมปัง กึ่งโดนัท คือมีความ chewy แบบขนมปังอะดู texture ข้างใน มันจะมีความ doughy doughy อยู่เนี่ยแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบมาก ๆ เลย หอมและไม่หวานจนเกินไป ปกติเป้ไม่สายหวานนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยดีจริง ๆ นอกจากโดนัทเนี่ยก็ยังจะมีเจลาโต้แล้วก็เครื่องดื่มอย่างกาแฟหรือว่ามัทฉะด้วย เป้รู้สึกว่าร้านนี้เนี่ยเหมือน comfort stop ระหว่างเดินเล่นในโซนกลางเมืองเลยค่ะ ใครชอบของหวานต้องห้ามพลาดนะคะ มาต่อกับอีกร้านอาหารอินเดียที่พลาดไม่ได้อย่าง Arya Bhavan ร้านนี้เป็นร้าน Indian vegetarian ที่มีชื่อเสียงมากในอังกฤษ ปัจจุบันมี สี่ สาขา เมนูเขาเยอะมากๆเลยค่ะ และมีเมนูวีแกนหลายอย่างเลย
ถ้าความไม่คุ้นกับอาหารอินเดียแล้วอ่ะจริงๆอ่ะมันก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแหละเป้อยากกินไอ้ที่มันเป็นแบบมาหลายๆอย่างในจานเดียวกันอะไรเงี้ยแต่เขาไม่มีวีแกนใน option นี้เลยก็เลยให้พนักงานแนะนำอะค่ะ สุดท้ายอ่ะเมื่อกี้ที่เขาแนะนำก็คือตัวนี้ที่สั่งไปเนี่ย Arya Brava Special Podi Ili โอ้ยอ่านผิดแน่นอนค่ะ Special Gunpowder Rice Cake and Saute in Masala เราก็ลองตัวเขาบอกว่ามันเป็น mix หลายอย่างของตัวแพนเค้กโดซ่าค่ะ มันมาทั้งหมด หก แบบ Tomato Onion Coconut Veg Pea Chocolate
จุดเด่นก็คืออาหาร South India หรือว่าอินเดียใต้ค่ะ ที่ใช้ข้าวหมักแล้วก็ถั่วเป็นหลัก เมนู signature ได้แก่โปดีอิลลี่ซึ่งเป็นข้าวเกรียบเนื้อนุ่มคลุกกับเครื่องเทศค่ะ
หอมมากเลยค่ะ เหมือนกินอะไรเนี่ย เหมือนขนมครกเลยอะมันเป็นตัวแป้งอะผัดกับ gunpowder อะไรไม่รู้ น่ารักอะแล้วก็มากับ chutney ที่เป็น mint กับ coconut ว้าว เหมือนนี่เลยอะขนมอะไรนะที่นึ่งๆของไทยอะหอมมากเลยอะอืม แปลกมาก เหมือนเป็นแบบฟูๆ เหมือนกล้วยฟู อืม อืมตอนนี้เหมือนกินขนมมากกว่า รสชาติ spice เขาดีมากเลยค่ะ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะนั่งข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วก็อากาศดีมากไม่ร้อนไปไม่หนาวไป คือติดถนนได้วิวแบบ Londoner ทานอาหารอินเดียที่คล้ายขนมครกอืมสุดยอดเลย
แล้วก็อุตพัมที่คล้ายแพนเค้กข้าวใส่กับเนื้อผักหลาย ๆ ชนิด
Mint
บอกตามตรงเป้ไม่ค่อยสันทัดอาหาร อินเดียค่ะเลยให้พนักงานช่วยแนะนำให้
and what about this? มันก็ทำมาจากแป้งแหละ แล้วก็เอาไป pan fry นะ ก็จะมีตัว plain coconut แล้วก็ หอมแดง มะเขือเทศ พริก แล้วก็ตัวผักเนาะ แล้วก็ตัว lentil soup coconut chutney mint แล้วก็ tomato เดี๋ยวลองชิมเริ่มจากตัว original ก่อนดีกว่าว่า เป็นยังไงอะแป้งมีความหอมนะคะ texture เหมือนเมื่อกี้แหละ จริงๆ flavorful ดีนะ กินไงไม่รู้เนาะอืมอืมอาหารอินเดียอร่อยนะ ทุกอย่างเขาก็ปรุงดีหมดเลย แต่ว่า oily นิดนึงเมื่อกี้ถามเขาว่าเขาปรุงแป้งไหมอ๋อเขาไม่ได้ปรุงนะใส่เกลือนิดนึงแหละดูจากเท่าที่ชิมแล้ว
รสชาติเข้มข้นจากเครื่องเทศอินเดียนแบบดั้งเดิม อาหารรสชาติจัดจ้านได้ feeling home cook แบบแท้จริงๆ และได้สัมผัสกับวัฒนธรรมอาหารที่แตกต่างจากร้านอินเดียสมัยใหม่เลยค่ะ เจมเดลิชเป็นร้านอาหารวีแกนสไตล์แคริบเบียน ตั้งอยู่ในย่านไอซิงตัน สามารถนั่ง Underground มาลงได้ที่ Angel Station แล้วเดินต่อเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงร้านค่ะ
นี่เป้ก็อยู่ที่ร้าน Gem Delish แล้วนะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารวีแกนแคริบเบียนเขาบอกว่าเป็น modern ด้วยนะ แล้วก็ร้านนี้ดังมากเลยหลายคนแนะนำให้เป้มาที่นี่เนาะวันนี้เป้จองโต๊ะไว้เที่ยงค่ะ ก็คือร้านเปิดปึ้งเดินเข้ามาปึ้งเลยค่ะหนึ่งจานที่เป้จะเลือกกับการมาร้านนี้นะคะ ก็คือ Caribbean Fried Chicken and Jamaican Gravy นะคะ จริงๆมันมีจานนี้แล้วก็อีกจานหนึ่งที่น่ากินที่ดังมากๆเลยที่อยู่ในรีวิวก็คือ Curry Goat นะคะ ก็คือกึ่งกึ่งเป็นเนื้อแพะ มันน่าสนใจตรงที่สีสันเขาสวยงามตรงที่เขาเลือกใช้วัตถุดิบได้ดี แล้วก็ทำให้อาหารออกมาดูหน้าตาน่าทานนะคะ แล้วก็เขาใช้พวก bean and pulse เยอะด้วยใน cuisine นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับเมนูก่อนก็คือเมนูเนี้ย fried jerk oyster mushroom เนาะโดยการใช้เห็ดนี่เองเอามาทำเป็นไก่เนาะแล้วก็มี mashed potato garlic ว้าว
แล้วก็เกรวี่เนี่ยก็มาจากสูตรของบ้านเขาด้วย
Gravy, that's inspired by my mum's gravy.
Oh, really?
Yeah, yeah. So
That's why it's so good, because it's your mom recipe.
<laughs>
อาหารแคริบเบียนเนี่ยมีสีสันและรสชาติที่จัดจ้าน เพราะว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากทั้งแอฟริกันเอเชียนแล้วก็ European cuisine ค่ะ แล้วก็อาหารเนี่ยมักจะใช้ผลไม้และผักหลากสีเป็นองค์ประกอบ อย่างเช่นมะม่วง plantain หรือว่าถั่วเมล็ดแห้งค่ะ
จริงอาหารของคาริเบียนแทบจะไม่เคยได้กินเลยดีกว่า ทานครั้งแรกก็คือตอนที่มาที่อังกฤษอะค่ะตั้งแต่งานวีแกนงานแรกที่ไปอะค่ะก็คืองานตลาด โอ้โหอาหารมาแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยอะแล้วก็portion ใหญ่ดีใช้ได้เลยกับกลิ่นที่ได้กลิ่นนะคะตอนนี้เป็นกลิ่นกลิ่นไก่แบบโอ้โหได้กลิ่นแล้วท้องร้องเลยหอมมากเลย แล้วก็ตัว cabbage caramelize นี่น่าทานมากๆเกรวี่ค่ะกลิ่น herb เตะขึ้นมาเลย อืมกินน้ำลายทีนึงแล้วก็เห็ดนะน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวก่อนราดนะชิมก่อนดีกว่าอืมโอเควู้มีความเผ็ดเผ็ดเผ็ดเบาๆ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนราดขอขอชิมก่อน อืมเข้มข้น เข้มข้นแบบนี้เนยฉ่ำๆแน่นอนเลย อื้อหือรสชาติดีเลิศอ่ะ เอาแล้วนะ อือหือ หอมละมุน แล้วก็ รสชาติใช้ได้เลยอะ อูมามินัว มีความมันกำลังดี นะ อืม อืม ข้างในเหมือนมีอะไรแอบอยู่ มีถั่วแดงด้วย แล้วก็มีเหมือนแบบสตูถั่วแดง แล้วก็มีน้ำ secret sauce อยู่ข้างในนะคะ cabbage grill อืม texture ดีมากเลยอะตัดแบบนุ่มๆละมุนอะ รสชาติดีมาก อูมามิ sear ผักได้แบบหอมกลิ่น grill นี่คือเห็ดทอดนะคะ ดูดิ ว้าวเขาทอดได้ดีมากเลยอะสีสวย ไม่คิดว่าจะได้กินอาหารแบบนี้ กี่แคลอรี่นะ แต่ว่าอร่อยมากเลย ไม่ว่าข้อดีของอาหารแคริบเบียนนะคือเขาใช้ผักเก่งอะเขาใช้ผักทุกอย่างให้มันกลายเป็นอาหาร main หลักในจานจานนั้น โดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องเล่นอะไรมาก ไม่ต้องมี mock meat ไม่ต้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้ผักมันเป็นจุดเด่นของจานจานนั้นไปเลยอะ ร้านนี้นิยมเขานิยมมาทานตอนเย็นนะ วันธรรมดามันมันไม่เปิดตอนเที่ยงมันมีแค่เสาร์อาทิตย์ที่เปิดตอนเที่ยง จริงๆดีหมดเลยนะ แค่ติดอยู่อย่างเดียวคือมัน มันมันอะแต่ anyway นะมันเป็นของทอด อืม อร่อยมาก
และคืออร่อยมากจริงๆอ่ะ น้ำตาจะไหล คือ mashed potato ที่ฉ่ำวาว creamy กำลังดี รวมถึงตัวเห็ดทอดกรอบที่season
Wow.
อย่างเข้มข้นยิ่งกว่า เค เอฟ ซี อีกอะราดด้วยเกรวี่ที่อร่อยกลมกล่อมโหบอกเลยว่ามาอังกฤษไม่มาร้านนี้จะเสียใจค่ะ
Thank you for your food. It's wonderful. Yeah.
Glad you enjoyed it.
Yeah, I, I love every part of your food.
Holy Carrot จะอยู่ในย่าน Notting Hill ใจกลาง Portobello Road Market เลยค่ะ สามารถนั่ง Underground มาลงได้ที่ Notting Hill Gate แล้วเดินประมาณ หกถึงเจ็ด นาที ร้านนี้เนี่ยเน้นเมนู Fine Dining ที่ใช้พืชทั้งหัวเป็นส่วนประกอบหลักของจาน และจะมีการใช้ fermentation food หลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ไปมากับเพื่อนก็เลยได้ลองสั่งอาหารหลายอย่าง ที่สั่งก็จะมี Goji Bread Kimchi Butter ตัวนี้ดีมากอร่อยแนะนำค่ะ Grilled Smoked Watermelon Miso Bean and Courgettes Smoked Carrot British Heritage Tomato Crispy Potato Bergamot Pudding และ Almond Cashew Soft Serve ส่วนตัวเป้คิดว่าอาหารที่นี่อร่อยค่ะ แต่จะแอบมันไปนิดนึง ร้านนี้เนี่ยดีไซน์ plating สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดี แต่งร้าน clean clean สวยดีค่ะ และอาหารที่เนี่ยค่ะ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่า Whole Food Plant Based ก็สามารถหรูหราได้ไม่แพ้ร้านมิชลินเลย มะลิวีแกนไทยเป็นร้านอาหารไทยวีแกนในเซ็นทรัลลอนดอนค่ะ สามารถนั่ง Underground มาลงได้ที่ Earl Court แล้วเดินข้ามถนนมา หกสิบ เมตร ร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารไทยรสจัดจ้านหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยข้าวซอย เมนูแกงต่างๆนะคะ เมนูผัด โอ้โห น่าทานหลายอย่างเลย ที่ร้านเนี่ยเขาใช้mock meat เป็นส่วนใหญ่ รสชาติการปรุงแบบเข้มข้นถึงเครื่องเลยแหละ วันนี้ไปมากับเพื่อนค่ะเลยได้สั่งหลายอย่างหน่อย ที่สั่งนะคะก็จะมีมัสมั่นถั่วลูกไก่ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็กระเพราหมูกรอบดีเลิศค่ะ กรอบแล้วก็รสชาติซอสถึงเครื่องมากๆ และเราก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาลองกันด้วยค่ะ อันนี้สำหรับเป้คิดว่ารสชาติขาดไปอีกนิดนึงก็จะถึงเครื่องแล้วค่ะ ร้านบรรยากาศน่ารัก มีที่นั่งทั้งข้างนอกและข้างในค่ะ ข้างในเนี่ยจะเป็นสไตล์ร้านอาหารไทย ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะรับลมชิลๆบรรยากาศดีมาก ใครมาที่อังกฤษคิดถึงอาหารไทยที่ถูกปากคนไทย แนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เป้เชื่อว่าทุกคนดูแล้วต้องหิวตามแน่นอนเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเทรนด์ร้านอาหาร plant-based vegan เนี่ยเยอะขึ้นมากๆ และเป็นที่นิยม ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่เป็นวีแกนนะคะ แต่คนทั่วไปก็นิยมมาทานด้วยรสชาติและ skill การรังสรรค์เมนูที่สร้างสรรค์มากๆเลย ทั้งอร่อยและหลากหลายจริงๆ ยอมรับเลยค่ะว่าวิถีการทำอาหารจากพืชเนี่ยมาแรงมาก และเป้เชื่อว่ามันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ และอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทำให้มีตัวเลือกที่หลากหลายและแบบมาครบจบที่เดียวจริงๆ ใครมีโอกาสมาอังกฤษต้องมาลองตะลุยตาม list นี้นะคะ แล้วอย่าลืมมาแชร์กันว่าเป็นยังไงบ้าง เป้หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการพาเที่ยวของเป้ หรือได้ไอเดียใหม่ๆในการนำไปทำอาหารนะคะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็ดๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ คลิปพากินเที่ยวยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าโอ้โหบอกเลยว่ามีอีกหลายร้านมากๆเลยที่ต้องไป อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด episode ต่อไปในการตะลุยชิมอาหารวีแกนที่ลอนดอนนะคะ และคลิปนี้ไปขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ